สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องลุงปิยะครับ พี่น้องรถบัสสาวน้อย มาฮอดจอดถึงโดมแล้วครับนะ พ่อแหลม
กลับมาค่อยมารับ ไม่มีตังค์เดียว
ทีมงานสาวน้อยมาพักอยู่โดมมือหนึง
คนละ <laughs> งวด กลับมาก่อนค่อยมีตังค์
นี่ยังกินครับเนี่ยเชฟ ครัวคุณก๊อฟ
ครัวคุณก๊อฟ
บุ๊กกับโดอาบน้ำ
ฮะ โอ้อาบน้ำแน่ดู
อาบน้ำเด้อไปผ้าออกเขายี่
รถบัสสาวน้อยมาถึงโดมแล้วครับ จอดถึงแล้วพี่น้อง สวัสดีครับพ่อ
ครับผม
โอ้ มาพักอยู่นี่มื้อนึงเลยนะ
พัก มือหนึ่ง เดินทาง
ไม่ใช่ทอดวงสองเลย
คือหอดอยู่ <laughs> จะได้ละเพิ่นให้ไปอยู่ในห้องไป ม่วนบ่อยู่วงสองนั่นนี่
วันอยู่ครับ
น่ะ ลงตัวแล้วตัวเห็นเงียบๆน่ะ
แมน
บ่มีกระแสมัน บอดเรา ได้ยินกระแสบ่ได้เราไปแก้ปั๊บปั๊บคราวเดียว ลงตัว ก็ได้รุ่นนี้ไปแก้หญ้าให้ได้ที่ใดน้อง
ไอ้
ซื้อเอาบ่ฮึ
พี่ปาครับ
เออ
พี่ปา
นี่บ่ หารุ่นนี้ไปแก้หญ้า ครับผมสวัสดีครับ
มื้อนี้เบิ่งทรงแล้วคนก็สิหลายคัก พี่น้อง ลักหนีไปนอนน่ะ แอมเจ้าอ่ะ ฮะ <laughs> ลักหนีไปใส่มา พวกนี้ไปได้ถึง อะ แอม ไปได้ถึงคืนนี้ อันนี้รถบัสเฮาสามคันนี่รถบัสสาวน้อยนะครับ มาพัก อยู่นี่คืนหนึ่งเดินทางไปสกล ไปอิหยังเกาะ อิหยังเกาะฮึ อันเตางอย เตางอยบ่ครับเพิ่นว่าน่ะ ทีมงานเราก็สิได้เดินทางมื้อนี้ล่ะพี่น้อง เดินทางวันนี้นะครับ จะประมาณบ่ายสองบ่ายสามก็สิได้เดินทาง พวกเจ้าไปมื้อนี้ปะไปมื้ออื่นเดี๋ยวพวกเจ้า
เขาว่างได้แล้วน่ะ
พวกผม พี่ไฟว่าไปมื้อนี้เด้ไปพักนอนนอนคืนอยู่พุ่นเลย
มันมีหม้องพักบ่
น่าสิมีอยู่มั้ง
มีหม้องพักกันสิบ่มันแรงเด้อ ยังบ่เห็นมันวางได้เลย
แต่ว่าเห็นว่าไอ้ก่อนว่าสิไปมื้ออื่นเด้
แล่นแต่ชั่วโมงกว่าก็ฮอดเดินบ่
100 กิโลนึง แล้วสิคร้านตื่นเช้า
ยังว่าล่ะ
ไปนอนพุ่นเลย แม่น
ไปหารถ เขาจะว่าหาไทยจะกินมานะ ได้จะคิวคือทั้งหมด
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมช่องอยู่กับช่องลุงปิยะเสดิร์ดครับผม
เอ้า
ไม่เห็นหรอเสดิร์ดเหรอ
บ่หลีหาหมองเนาะเสียหายเบิดช่องลุงปิยะ
เป็นลูกพี่ที่ใจดีที่สุดนะครับ ผมตั้งแต่รู้จักมานะครับลุงปิยะเป็นเฮียที่สปอร์ตมากเลยนะครับ ผมสุดยอดมากเลยครับ พรุ่งนี้เจอกัน101นะครับ
ฝากหยังมาพอแล้วปะ
ฝาก แสง <laughs> ของ แสงสว่าง
<laughs> สุดยอดเลยครับ โอ้ มันจอดไว้นี่30คันนะพี่น้อง ประมาณ30คัน หลายเติบได้ครับรถอะ เอาพ่อมาน้ำเพิ่นดิ
ฮะ
มาน้ำสาวน้อยดิ
แม่นครับ โอ้โหสาวน้อยสุดยอดครับ
เอา
บ่ว่างเว้นว่างวันผมก็ว่างมื้อนี้แหละครับโอ้ขอพักผ่อนก่อนเด้อครับเด้อครับผม
เมื่อคืนนี้ก็เห็นอยู่นี่อยู่
เอาว่า ใจเขาไป
ยังเลยครับนี่อยู่ได้เขาเศร้าห้องกันพุ่นละ
เสียงต่อได้บ่
สับหนู
เสียงต่อได้บ่
สับหนูสับหนู
เขาเรียกไข่วะล่ะ
วันนี้เมนูอะไรครับ
คั่วหนูครับผม
คั่วหนู
ครับผม
สูตรร้อยเอ็ด
สูตรร้อยเอ็ดครับ
พรุ่งนี้ก็จะไปทำการแสดงที่ ร้อยเอ็ด
ครับผม
ใกล้บ้านปะ
ครับ
50 โลครับ
มาเบิ่งทางนี้มาเบิ่งทางนี้คือเลยนี่
คือยังอ่ะ
ช่างเบ้า
<laughs>
งึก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 
โอ้มึงมุมนี่ดิ
เออเห็นบ่เนี่ย
โอ้
โอ้คืออีหลีเด้ทางนี้
เนี่ย
สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องมาเพียงแค่นี้ครับ ขอกราบสวัสดีครับ